สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวที่สามกันนะคะเพื่อนๆ ผลก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ จะมี เหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆอย่าได้ออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ แอดเป็นห่วงนะคะ รักษาสุขภาพ นะคะ เราก็มารับชมคลิปกันนะคะ กับหวยลาวสูตรที่สามกันนะคะ นี้แอดก็ได้คำนวณสูตรในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสูตรของเราก็เข้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้อนของสูตรวันจันทร์กันก่อนนะคะ ที่ผ่านมา สี่ สอง หนึ่ง สอง นะคะ เราจะใช้สี่บวกกันสองครั้งนะคะ และบวกสอง หนึ่งครั้ง บวกหนึ่งอีกสองครั้ง และบวกสองอีกสองครั้งนะคะ ตามด้วยบวกสองคงที่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบวกกันนะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกสองเท่ากับสิบนะคะ สิบบวกสองเท่ากับสิบสองนะคะ สิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสามนะคะ สิบสามบวกหนึ่ง เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสอง เท่ากับสิบแปดนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นเลข แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูคู่ชนนะคะ หนึ่งบวกสองครั้งและบวกสองสองครั้งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ บวกสองเท่ากับสี่นะคะ บวกสองเท่ากับหกนะคะ และบวกสองเท่ากับแปดนะคะ เราจะได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อ่า นี่เราก็มาจับเป็นคู่ ชุดกันเลยนะคะ คู่ชุดที่แปดนะคะ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ และแปดหนึ่งนะคะ คู่ชุดที่เก้านะคะ เก้าศูนย์ อ่ะ เก้าแปดนะคะ เก้าเก้า เก้าศูนย์ และเก้าหนึ่งนะคะ คู่ชุดที่ศูนย์นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และศูนย์หนึ่งนะคะ คู่ชุดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ และหนึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาดูผลรางวัลที่ออกกันนะคะ ออกกันที่ ศูนย์สามแปดข้างล่างแปดศูนย์นะคะ อ่าเราก็ถูกกันนะคะ จากที่ผิดมาสองงวดเราก็มาเข้างวดนี้นะคะ อ่าเราถูกกันที่ ชุด แปดนะคะ ก็คือแปดศูนย์นะคะ เราไม่มีที่แปดสามนะคะเพื่อนๆ เราจะมีที่ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นี่ก็ถูกแปดศูนย์นะคะเนี่ย รู้สึกจะซ้ำกันมากเลยนะคะแปดแปดศูนย์ งวดนี้ รู้สึกว่าแปดเรามาดังนะคะ งวดก่อนเราก็ถูกที่แปดแปดนะคะงวดก่อนเราก็มีแปดแปดนะคะ แล้วก็เว้นลงมานะคะมาตามที่แปดต่อนะคะ ก็เราถูกที่แปดศูนย์ล่างนะคะ แล้วก็จะมาดูในงวดต่อมากันเลยนะคะ เราก็ถูกนะคะ เดี๋ยวจะมาดูในงวดนี้กันนะคะ งวดของวันพฤหัสนะคะ ยี่สิบหกมีนานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดกันในของงวดใหม่นะคะ แปดบวกกันสองครั้งนะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะคะ สิบหกบวกศูนย์ ก็เท่ากับสิบหกนะคะ สิบหกบวกสาม เท่ากับสิบเก้านะคะ สิบเก้าบวกสาม เท่ากับยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองบวกแปด เท่ากับสามสิบนะคะ สามสิบบวกแปด เท่ากับสามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดบวกสอง เท่ากับสี่สิบนะคะ เราใช้ตัวทดหลังก็คือศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สองและสามนะคะ เดี๋ยวจะมารอคู่ชนกันนะคะ อ่า ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมคะอ่าโอเคนะคะ สามบวกสามนะคะ เท่ากับหกนะคะ หกบวกแปดนะคะ เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกแปดนะคะ เท่ากับยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองบวกสองนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ เราก็จะใช้ตัวทดหลังก็คือสี่นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็นห้าเป็นหกและเป็นเจ็ดนะคะ นี่เราก็จะได้เป็น เลขคู่ชนของเราก็จะมี สี่ห้าหกเจ็ดนะคะและอันข้างบนก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เรื่องคู่ชุดศูนย์กันก่อนนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ คู่ชุดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และหนึ่งเจ็ดนะคะ คู่ชุดสองนะคะ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ คู่ชุดที่สามนะคะ สามสี่ สามห้า สามหก และสามเจ็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นเลข คู่ชุดในงวดนี้นะคะ ที่แอดคำนวณไว้แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นเลขคู่ชุดของ วันพฤหัส ที่ยี่สิบหกมีนาหกสามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินนะคะในการคำนวณสูตรนะคะ ช่วงนี้ อากาศไม่ค่อยดีนะคะ สถานการณ์ไม่ดีนะคะขอให้เพื่อนๆรักษาและ สุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนโชคดีและ ร่ำรวยในวันพฤหัสที่สิบหกมีนาหกสามนะคะ ฝากกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ